ทุกคนหลงดีใจนึกว่าถ้าเรามีเศรษฐีเป็นนายกก็ดีสิเพราะเขารวยเขารวยเขาก็แจกเงินสิ เขาไม่ใช่เอาเงินเขาเองมาแจกนะ
เอาเงินเราสร้างบารมีเขาเราเป็นเหยื่อ สุทธิชัยหยุ่นซัด หนึ่งหมื่น ดิจิตอล เศรษฐีแจกเงินไม่ใช่เงินเขา นโยบายโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตที่เรียกได้ว่าเป็นโครงการหลักของพรรคเพื่อไทยค่ะที่ประชาชนรอคอย ถึงวันนี้ก็มีคำเตือนจากหลากหลายวงการ ทั้งนักการเมือง กูรูเศรษฐศาสตร์การเงิน และก็นักวิเคราะห์หลายท่านค่ะ อาทิเช่นความเห็นของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ที่ออกมาในลักษณะเดียวกับสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสภาพัฒน์ก็มีความเห็นไปในทางเดียวกัน โดยเฉพาะในเรื่องที่ว่าหากจะดำเนินการก็ควรจะแยกเป็นเฉพาะกลุ่มเท่านั้น ไม่ใช่แจกเงินหรือพักหนี้แบบเวียงแหไปทุกคนแบบที่รัฐบาลกำลังจะดำเนินการอยู่ ทั้งนี้อีกท่านหนึ่งที่ออกมาวิเคราะห์เรื่องของเงิน หนึ่งหมื่น ดิจิตอลเหมือนกันนะคะ ก็คือคุณสุทธิชัยหยุ่นค่ะ ที่ออกมาพูดไว้ในช่องสุทธิชัยไลฟ์ในตอนที่ใช้ชื่อว่าจากครม.ในฝัน เป็นครม.ฝันร้าย ซึ่งก็มีบางช่วงตอนค่ะ ที่คุณสุทธิชัยหยุ่นได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้อย่างน่าสนใจ โดยกลายเป็นคลิปที่ถูกแชร์กันมากใน TikTok โดยตัวอักษรบนคลิป TikTok ค่ะ เขาระบุว่า ตื่นเถิดชาวไทย เอาเงินเรามาแจกเรา เอาเงินเราสร้างบารมีเขา เราเป็นเหยื่อ เงินเราเอามาแจกเราเอง เขาไม่ได้เอาเงินตัวเองมาแจก เขาก็เอางบประมาณแผ่นดินที่เราเสียภาษีนั่นแหละ มาแจกเรา ส่วนข้อความที่คุณสุทธิชัยหยุ่นพูดเอาไว้นะคะ เนื้อหาระบุว่า ดังนั้นจำเอาไว้นะครับ คนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรี คนที่จะมาบริหารประเทศ จะเป็นมหาเศรษฐีจากไหน มีเงินมากมายมาจากไหน เวลาเขาแจกเนี่ย เขาไม่ได้เอาเงินเขามาแจกนะ เราควรจะเรียนรู้ด้วยความเจ็บปวดมาแล้ว ว่าในอดีตนั้นมีเศรษฐีระดับสากลมาเป็นนายกแล้ว แล้วก็บอกว่าแจกโน่นแจกนี่ ทุกคนก็หลงดีใจนึกว่าถ้ามีเศรษฐีเป็นนายกเนี่ยก็ดีอะสิ เพราะว่าเขารวยอยู่แล้ว เขารวยเขาก็แจกเงินสิ อันนี้ไม่ใช่นะครับ เขาเอาเงินเรามาแจกเรา แล้วก็ไปสร้างความร่ำรวยกับกลุ่มที่อยู่ในอำนาจ เขารวยจากการที่เขาเอาเงินนั้นมาแจกเรา แล้วก็ยึดฐานอำนาจไว้ แล้วเราก็เลือกเขากลับมา เขาก็มีโอกาสทำมาหากินจากการที่ใช้เงินของเราแจกเราเพื่อเลือกเขากลับมานั่นเอง ดังนั้นบทเรียนนี้มันชัดแล้วก็ชัดขึ้นทุกที ก็จึงเป็นบทเรียนอันเจ็บปวดว่าครั้งนี้จะต้องไม่กลายเป็นเหยื่อ แต่ว่าภาพของคณะรัฐมนตรีที่ออกมาล่าสุดที่บอกว่าจบแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย มันช่างทำให้เรามีคำถามอยู่มากมาย ทั้งนี้ค่ะ เมื่อล่าสุดวันที่ สอง ตุลาคมที่ผ่านมานายเศรษฐาทวีสินก็ได้เชิญผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยมาฟังความเห็นนโยบายการเงินการคลัง พร้อมกับยอมรับค่ะว่ามีความคิดเห็นแย้งกันในบางเรื่อง แต่ไม่ได้มีความขัดแย้ง พร้อมระบุว่าหลังจากนี้ก็จะคุยกันให้มากขึ้น สอง สัปดาห์ก็พบกันครั้งหนึ่ง ท่ามกลางเสียงคัดค้านที่ดูเหมือนจะมากขึ้นเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชม อย่างไรก็ตามคำยืนยันเกี่ยวกับโครงการแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนั้น รัฐบาลภายใต้การบริหารของนายกเศรษฐาทวีสิน ก็ยังคงยืนยันความตั้งใจค่ะว่าจะดำเนินการได้ภายในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้